เปิดโพสต์คุณพ่อป้ายแดงโน๊ต วิเศษต้อนรับลูกสาวคนแรกเห่อสุดๆ เด็กหญิงเอลิเซีย รังษีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แพทริเซีย กู๊ดกับคุณพ่อโน๊ต วิเศษ รายงานตัวลืมตาดูโลกแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความแฮปปี้ยินดีของสองครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์และกู๊ด ล่าสุดโน๊ต วิเศษนั้นก็ได้โพสต์ครั้งแรกต้อนรับลูกสาวพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Welcome Baby Alicia to the world ขณะที่ด้านคุณแม่ป้ายแดงอย่างแพทริเซียนั้นก็ได้เขียนข้อความทุกคำชื่นชมยินดีจากเพื่อนๆ คนบันเทิงและแฟนๆ โดยระบุข้อความว่า Thank you all so much for the kind message since the past few days have been incredibly overwhelming trying to navigate being a few mum ขอบคุณทุกๆข้อความเลยนะคะ ช่วงนี้ยุ่งๆกับการฝึกเป็นคุณแม่มือใหม่ไปอีกสักพัก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ